เสียบสายชาร์จไม่ดีทำให้ตูดเป็นรอยแบบนี้ อื้อหือจะไป turn เอารุ่นใหม่ที่กำลังจะออกก็เสียราคาอีกนะ แค่วางบนกระดาษ เขาก็จะชาร์จให้เรา เฮ้ย ชาร์จให้เราทันทีแบบนี้เลยเห็นไหมไม่ต้องไปวุ่นวายกับการเสียบสายอีกต่อไป คือมันชาร์จไร้สายได้เลย เป็นแท่นชาร์จไร้สายมีระบบแม่เหล็ก MagSafe ให้ตรงนี้ของแบรนด์ MOOV แค่วางไว้แล้วเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยวาง นี่เขาดูดติดให้เราทันที แล้วก็ชาร์จให้เราเนี่ยทุกคนรู้เห็นไหม เก้าจุดเก้า วัตต์ก็คือสเปคเขาให้มา สิบ วัตต์นะ ในราคาไม่ข้ามร้อยด้วย เป็นราคาโปรโมชั่นนะ ชาร์จมือถือ Samsung หรือระบบ Android ที่มีระบบชาร์จไร้สายนะ ใช้ด้วยกันได้หมดเลย และไม่ว่าจะชาร์จค่ายไหนเห็นไหมเขาได้ความเร็วสูงสุดมาที่ สิบ วัตต์เหมือนกันเลย เดี๋ยวจะหาว่ารีวิวเกินจริงโม้เอายอดขาย ต่อเข้ากับ power bank ตรงนี้นะ แปะเข้ากับ tester ตรงนี้ ตัวเนี้ยจ่ายไฟเต็มเลย สิบ วัตต์ทุกคนเห็นไหมหน้าจอนี้แสดงที่ แปดจุดเก้า วัตต์กว่าๆเฮ้ยทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกันโม้หรือเปล่า กดเข้าไปดูข้อมูลใน tester ตัวนี้ ความแรงของสัญญาณสนามแม่เหล็กในการชาร์จไร้สายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันจะเกิดการสูญเสียพลังงานระหว่างการชาร์จไอ้ตัวเนี้ยระหว่างแปลงแบบมีสายมาเป็นไร้สายเนี่ยดังนั้นเนี่ยตามสเปค สิบ วัตต์ที่ให้มาเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ แปด วัตต์ เก้า วัตต์กว่าๆตามที่แสดงออกมาแบบนี้เลยโคตรโหดเลยนะสเปคถ้าเทียบกับราคาแนะนำเลยใครอยากได้ไปตามมาได้เลยครับราคาไม่ข้ามร้อยพิกัดตรงนี้เลย